สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเดชอุดม ร่วมบูรณาการกับภาคีทุกภาคส่วนร่วมส่งเสริมให้ผู้นำกลุ่มองค์กรภาคีเครือข่าย และประชาชน ตำบลโพนงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ได้เรียนรู้และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต และนำมาปรับใช้ในการขับเคลื่อนตำบลให้เข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งสามมิติ ด้านความมั่นคง ด้านความมั่งคั่ง และด้านความยั่งยืน อีกทั้งยังได้เสริมสร้างขีดความสามารถในการบริหารจัดการตำบล สู่ตำบลจัดการตนเอง โดยเชื่อมโยงภาคีเครือข่าย และการส่งเสริมให้มีระบบธรรมาภิบาลในทุกภาคส่วน และร่วมกระบวนการค้นหารูปแบบวิธีการขับเคลื่อนตำบลให้เข้มแข็ง สามารถขยายผลการดำเนินงานได้ครอบคลุมทั้งตำบล ซึ่งทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลโพนงาม ได้ค้นหาและเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหา โดยประสานการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องร่วมการดำเนินกิจกรรมโครงการที่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้ง สาม มิติ การสร้างความมั่นคง ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลโพนงาม ร่วมกับทุกภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ขับเคลื่อนตำบลให้มีการบริหารจัดการชุมชน โดยชุมชนส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิต มีการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อใช้ในการประกอบอาหารในชีวิตประจำวัน ประชาชนมีงาน มีรายได้ที่มั่นคง และอยู่ร่วมกันอย่างรู้รักสามัคคี มีส่วนร่วมตามหลักประชาธิปไตย และมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ด้านการสร้างความมั่งคั่ง ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลโพนงาม ร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ขับเคลื่อนตำบลให้มีเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งทุนชุมชนธรรมาภิบาลที่มีการบริหารจัดการ เพื่อประโยชน์ของสมาชิกและชุมชน ประชาชนได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม มีการรวมกลุ่มเพื่อประกอบอาชีพของประชาชน ทำให้เศรษฐกิจชุมชนของตำบลโพนงามเติบโตอย่างต่อเนื่อง และกระจายรายได้สู่คนในชุมชน ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น ด้านการสร้างความยั่งยืน ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลโพนงาม ร่วมกับทุกภาคีเครือข่ายในพื้นที่ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี มีการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อการพึ่งตนเองอย่างยั่งยืน มีการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม มีการบริหารจัดการขยะ คัดแยกขยะ นำกลับมาใช้ซ้ำ หมักขยะเปียกเพื่อเป็นปุ๋ย ก่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า นอกจากนี้ยังมีศูนย์เรียนรู้ ที่เป็นคลังภูมิปัญญาที่รวบรวมข้อมูลองค์ความรู้ และเป็นแหล่งเรียนรู้ของบุคคลทั้งภายในและภายนอกชุมชน อาทิ ด้านการดำเนินงานตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มทอผ้า เครื่องจักสาน เป็นต้น ภายใต้การบูรณาการร่วมกันของผู้นำการเปลี่ยนแปลง ตำบลโพนงาม ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมกับประชาชนในพื้นที่ ทำให้มีการบริหารจัดการชุมชน และเศรษฐกิจฐานรากอย่างเป็นระบบเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน โดยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก่อให้เกิดการขับเคลื่อนตำบลที่เข้มแข็ง โดยใช้พื้นที่ตำบลเป็นฐานการพัฒนาภายใต้กลไกเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบล และกลไกเจ็ดภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนงานอย่างมีประสิทธิภาพ